อ่า
ทับบักซีไว้
อันนี้ผสมซีไว้เด้อครับพี่น้องเด้อท้องหกเดือน
อ่าหกเดือนรับประกันทองรับประกันค่าทกค่าถอน
เปิดราคาแบบทุ่งนากันเลยนี่แหละครับ
ครับ
สำหรับงัวสองหมื่นหกเนี่ยนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยากจะได้ไปเลี้ยงอยู่เนาะครับเนาะนี่ว่าเป็นขี้ไร่ที่ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ครับเด้อ
ตัวนี้ไปทับได้เลย
ตัวนี้ไปผสมได้เลยนะครับเด้อพี่น้องครับนี่ถ้าใครอยากจะได้อ่า
ครับ
ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่พอนี่
อ่าตัวนี้สามหมื่นแปด
ตัวนี้ห้องไว้ที่เท่าไหร่ครับพ่อครับ
ตัวนี้ของไว้สี่หมื่นครับ
พ่อวันนี้ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าได้ครับพี่น้อง
งวดได้ลูกละตัวหนึ่ง
ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ห้องไว้สี่สิบห้า
สี่สิบห้าได้ครับตัวนี้ตัวใหญ่อันนี้งัวได้ลูกมาไหมครับ
อ่า ได้ลูกละตัวหนึ่ง
ได้ลูก
นี่ขึ้นขึ้นแล้วเด้อถือว่าที่ทับมังเศร้านี่
นี่ตัวนี้มีตำหนิอย่างบ่ครับพ่อ
หมอมีตำหนิยังเลย
บ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับ
เราตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ห้องไว้สี่สิบแปดครับบ่ซื้องวดตลาดบ่ขายตลาดเป็นงวดชาวบ้าน
อ่า บ่ซื้อตลาดบ่ขายตลาดงัวชาวบ้านครับพี่น้องนะใครอยากจะได้ก็มาเอาอยู่คอกครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผมครับสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับกะเป็นเสาร์วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดนะครับพี่น้องเด้อผมกะสิพาพี่พาน้องมาเอาง้ออยู่นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ผมกะอยู่ที่เพชรน้ำหนึ่งฟาร์มคือเก่านี่แหละครับผมพิกัดกะอยู่ที่บ้านหนองแสงตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อสำหรับที่ตั้งของฟาร์มนะครับพี่น้องครับก็จะออกอ่าจากวาปีปทุมไปถนนเส้นอ่าที่ไปร้อยเอ็ดนะครับเด้อออกมาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นมีงัวมาให้พี่ให้น้อง อีกแล้วครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องว่าราคาพอฟังคือเก่าครับสำหรับฟาร์มนี้นะครับเนาะอ่าเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนี่ไปพูดคุยกับทางเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าทักทาย เอฟ ซี นะครับมื้อนี้มีงัวแบบใดมาให้พี่ให้น้องบ้างครับพ่อครับ
มีงัวตั้งแต่งัวสาวหน่อยตั้งแต่ราคาสองหมื่นหกขึ้นไป
อืม
ก็มีงัวสาวงัวพร้อมทับราคาสามหมื่นกว่าสี่หมื่นกว่า
ครับ
ห้าหมื่นกว่าแม่ลูกก็แปดหมื่น
ครับผม อืม
อ่าแม่ม่านก็สี่หมื่นกว่าก็มี
โอ้ก็คือสูงสุดนี่ก็คือ แปดหมื่น เป็นแม่ลูกแม่นบ่ครับอ่า
แม่นสูงสุดก็คือแปดหมื่น
เริ่มต้นก็ที่ สองหมื่น กว่าเด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
นี่แหละบริเวณฟาร์มของพ่อของเพิ่นนี่นี่นะครับเด้อนี่ลักษณะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเริ่มจากอ่าเบื้องหน้าคอกไปก่อนครับพี่น้องครับแล้วก็งัวอยู่ทางหลังแม่นบ่พ่อ
งัวอยู่ทางล่างเป็นงัวเลี้ยงธรรมชาติ
อืม
ช่วงกลางวันเขาก็เดี๋ยวออกไปลามอยู่ทงหน้า
ครับผม
ย่ามมาแรงก็จังบายๆก็จังเอาเขามา
อ่าเดี๋ยวยางเมืองคอกก่อนนะครับเนาะ
อ่า ครับ
ก็แสดงว่างัวของพ่อนี่เป็นงัวแบบธรรมชาติงัวชาวบ้านทั้งหมดเลยบ่ที่เอาเข้ามานี่นะครับ
แม่เป็นงัวชาวบ้านทั้งเบิดครับบ่ได้ขุนบ่ได้หยัง
โอ้ บ่ได้ขุนก็คือเลี้ยงแบบเป็นหญ้าๆกับฟางนี่เนาะครับเนาะ
แม่อันหญ้ากับฟางธรรมดากลางวันก็ออกไปลามข้างนอก
อืม ครับผมนี่นะครับบริเวณลักษณะของคอก โอ้นี่นะครับพี่น้องเด้อคอกเพิ่นครับขี่งัวอยู่นี่ขายบ่ครับนี่
อ่าหาสอบร้อยเอารถ
ห้าสอบ
หาสอบร้อยเอารถมาขนเอง
ห้าสอบร้อยเอารถมาขนเองนะครับพี่น้อง
เฮาเฮาหายให้
ให้ให้พร้อมนะครับพ่อ
ครับ
อืมถ้าผู้ใดอยากจะได้ไอ้ขี่งัวเด้อครับเด้อเป็นฝุ่นไปยังถาไปใส่หน้าช่วงหน้าแรกนี่ครับอยู่นี่เพิ่นมีให้เด้อครับเด้อ
ถามมาหายเอาเองสอบละสิบเจ็ดบาท
โอ้ถามมาให้เอาเองนี่สอบละสิบเจ็ดบาทครับพี่น้อง
ครับแล้วแต่ที่ใส่แล้วแต่ที่ยัด
อ่าซึ่งขี่งัวอยู่นี่หลายอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่
อ่าประมาณเกือบพันพันพันถุง
อ่า ประมาณพันกระสอบได้ครับพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ นี่แหละครับเด้อ วันนี้บริเวณเลี้ยงงัวกับเดินนี่มันบ่ของพ่อปกติเอามาอืม
แม่นเดินนี่ครับอ่าเอาก็เลี้ยงลามเดินนี่ด้านนี้เบิดหญ้าก็ไปด้านหลัง
ด้านหลังนะครับเนาะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้อ่างัวก็อยู่ด้านหลังนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวจักหน่อยจังสิลงไปเบิ่งกันนะครับเนาะอ่าสำหรับไอ้ ข้อของไอ้ฟาร์มของเพชรน้ำหนึ่งฟาร์มนี่ครับพี่น้องผมก็เคยมาลงไปแล้วประมาณ สองสาม คลิปนี่ก็ถือว่าราคานี่อ่าพอฟังเกษตรกรจับต้องได้อยู่ครับพี่น้องครับ นี่นะครับด้วยลักษณะของฟาร์มเพิ่นของคอกเพิ่นนะครับผม
อ่า
อ่านี่เนาะ
จัดเป็นขอกๆอยู่เป็นล็อกๆล็อกๆไป
เป็นล็อกทั้งหมดมีจักล็อกครับพ่อนี่อยู่นี่
ทั้งเบิดมีอยู่สิบสามล็อก
สิบสามล็อกนะครับพี่น้องเด้อ
ครับมีคอกเสริมอีกสามล็อกอยู่ด้านล่าง
อ๋อก็คือแยกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับบ่ได้ขังรวมเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับแยกเป็นสายเป็นโซนบ่ได้ขังร่วม
อ่านี่นะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละ มื้อนี้รับรองว่ามาให้พี่ให้น้องนี่หลายตัวมื้อนี้มีประมาณจักตัวครับมื้อนี้
ประมาณสิบสี่ตัวครับ
สิบสี่ตัวเนาะ
ครับผม
นี่นะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้ฝุ่นนะครับพี่น้องเนาะอยากจะได้อ่าฝุ่นขี้งัวนี่ครับพี่น้อง
ฝุ่นธรรมชาติบ่มีหยังเกียปนเลย
ครับผมบัดนี้เห็นของคุณพ่อบ้านนี่มีอ่ารับซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวทุกรุ่นอยู่แม่นบ่ครับ
ล้วนๆ แมนครับรับซื้อขายแล้วแลกเปลี่ยนผู้ใดมีงัวจอยเอามาแลกงัวอ้วนก็ได้
อืม ครับผม
ผู้ใดอยากมีงัวเถิกเอามาแลกงัวแม่
อ๋อ
แล้วได้ทุกอย่างทั้งแลกทั้งเปลี่ยนทั้งซื้อทั้งขาย
คันอยากขายงัวก็โทรมาก็ได้เนาะครับแม่นบ่
แต่ขายงัวก็โทรมาอยากแลกเปลี่ยนก็โทรมา
อ๋อครับพี่น้อง
อยากได้งัวท้องหกเดือนเจ็ดเดือนก็มีเบิดมีให้เลือก
ครับผม อ่า
ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวสิ
มีรถรับส่ง
รถรับส่งงัวนี่มี
มีส่งรับส่งงัวบ่ต้องยุ่งยากไปรับไปรับถึงที่
โอ้ครับผม
ครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้ผมสิพายางลงไปเบิ่งอ่างัวอยู่ข้างล่างกันนะครับเด้อ อ่าเดี๋ยวว่ามื้อนี้มีตัวแบบใดมาให้พี่ให้น้องนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับบัดนี้ อ่านี่นะครับพี่น้องเด้อบัดนี้งัวอยู่นี่สิบกว่าตัวมันใหญ่กันเยอะครับเด้อก็สิค่อยๆไล่ไปทีละตัวเนี่ยครับพี่น้องเนาะ
นี่คือนี่คือน้องน้ำสำหรับไว้งัวกินธรรมชาติเลย
ลง โอ้เป็นหนองน้ำธรรมชาตินี่เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่า นี่อยู่หมองนี่ก็เห็นอยู่สามตัวอันนี้แม่ลูกตินี่ลูกน้อยๆอยู่นี่
อ่านั่นแม่ลูก
อ่าจังตัวนี้เป็นงัวสาวเนาะพ่อเนาะ
เป็นงัวสาวติดโบสเบิด
เอองัวสาวตัวนี้ติดโบดดีเด้อครับพี่น้องเด้อ
อ่า
ไม่รู้ว่าเห็นบ่ครับมันอยู่ในห่มนะครับเนาะอ่าตัวนี้ห้องไว้เท่าใดครับพี่พ่อนี่
ตัวนี้สองหมื่นหกครับ
โอ้ตัวนี้สองหมื่นหกพันที่ว่าราคาถูกสุดกับสองหมื่นหกพันตัวนี้เด้อครับเด้อเดี๋ยวจุงไปใส่แดดจักหน่อยครับ
แม่อันครับ ครับ
มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องย่างแบบอ่า ย่างแบบคุยกันเล่นไปน้ำมันทงน้านี่นะครับเนาะเปิดราคาแบบทงน้ากันเลยนี่แหละครับ
ครับ
สำหรับงัวสองหมื่นหกพันเนี่ยนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยากจะได้ไปเลี้ยงอยู่เนาะครับเนาะนี่บ่เป็นขี้ไล่เด้ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้
ขาดำ
สูงนี่ อ่า
เครื่องเพชรดำเบิด
นี่ขาดำจิ้มดำหูดำเด้อครับพี่น้องเด้อเครื่องบดมาหลายอยู่ครับพี่น้องแล้วก็ตัวตัวค่อนข้างจะยาวนะครับพี่น้องตัวนี้นี่ถ้าใครอยากจะได้เด้อครับพี่น้องครับ บัดนี้ในส่วนของอ่าเบอร์โทรศัพท์ของพ่อนี่ใส่อยู่สองเบอร์เด้อครับเด้อศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สองแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม หก ศูนย์ สอง แปด สองนะครับเด้อแล้วก็เพิ่นที่นอกจากซื้อขายงัวนี่ถ้าผู้ใดอยากจะได้รถแก้งัวอยู่นี่เพิ่นก็มีให้นำเด้อครับเด้อ อันนี้ของบริเวณตรงนี้นะพ่อหมดเลยบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้กว้างอยู่ตัวครับนี่พี่น้อง
ของ ครับ
อ่านี่นะครับหนองน้ำแบบธรรมชาตินี่ครับธรรมชาติอีหลีครับพี่น้องวันนี้เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าเพิ่นเลี้ยงงัวจังไดก็เบิ่งไปน้ำกันนะครับเนาะ
ครับ ครับนี่ก็มาลามบายบายก็เอาเข่าคอกกินเฟี้ยง
อืมจังตัวน้อยๆนี่ของลูกของตัวนี้ดิ
ลูกของตัวนี้ครับแม่ลูก
อันนี้เป็นงัวไทยเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ อ่าเป็นงัวไทย
นี่ถ้าใครอยากจะได้ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ
ลูกตัวแม่
ลูก
แม่ติดโบสเบิดเลย
แม่ก็ติดบวชนะครับเนาะเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งเอ่อน้ำกันนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้เอาแบบคลิปเจ้าเงายางเล่นไปน้ำทงน้านี่แหละครับผมนี่แหละก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตอ่า ชาวบ้านอีสานบ้านเฮานะครับเนาะหลังจากหน้าหน้าแล้วก็มาเลี้ยงงัวครับบัดนี้คู่นี้ล่ะพ่ออายุเท่าไหร่ครับนี่
คู่นี่แม่ลูกเปิดไว้สามที่แปด
คู่นี้เปิดไว้สามหมื่นแปดพันนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับราคางัวคุณก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ
อ่า อ่าแม่ติดโบสลูกแรก
อ่าแม่ติดโบดลูกแรกนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละส่วนหน้าส่วนหูแล้วก็ลูกโตแม่เด้อครับย้ำลูกจักเดือนแล้วพ่อตัวนี้
ลูกเขาก็ได้สองเดือน
ลูกหัวตะได้สองเดือนนะครับลักษณะเป็นงัวไทยนี่แหละครับพี่น้องครับอ่าถ้าใครอยากจะได้แบบนี้เนาะคู่นี้ห้องไว้สามสิบแปดครับพี่น้องครับอ่าถ้าใครอยากจะได้นะครับเด้อ
ครับ
นี่แหละครับ
แม่ติดโบสเบิดเลยแม่มัน
บัดนี้ บ่มีตำหนิที่เนาะพ่อเนาะ
หมอมีตำหนิยัง
อ่าไม่มีตำหนินะครับเพิ่นรับประกันให้นะครับเด้อ
เออเลี้ยงง่ายกินง่าย
เรียกง่ายนะครับนี่แหละเดี๋ยวให้เบิ้งส่วนหน้าใกล้ๆครับพี่น้องครับอ่าส่วนหน้านะครับเนาะติดหูดำลักษณะของวัวไทยนะครับพี่น้องคู่แม่ลูก อ่าเดี๋ยวยางไปเบิ้งตัวแดงๆตัวตัวนี้ครับพี่น้องครับบัดนี้
อืมครับ
เอาแบบเอ่อคลิปพูดคุยกันเล่นน้ำตรงหน้าเนี่ยครับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
อ่าธรรมชาติจริงๆ
ธรรมชาติอีหลีเล่นให้อยากให้เห็นบรรยากาศวันเถอะครับว่าเพิ่นเลี้ยงอยู่นี่เลี้ยงแบบใดนะครับพี่น้องครับ
เออบ่ได้ลงทุนหลายเลี้ยงเลี้ยงหญ้าเลี้ยงหยังไป
อ่า ก็ปล่อยให้มันเล็มฟางเล็มหญ้ากินลูกเขาไปนี่นะครับเนาะ
ปล่อยเลี้ยงเออ ครับ
อ่านี่แหละครับพี่น้อง
เข้าคอกไก่กินเฟี้ยงไป
อืม อันนี้พอใส่เขาอย่างครับนี่
ข้าวเจ้า
เขาเจ้านะครับเนาะ
ครับ
ได้หลายได้เขาหลายบ่ครับปีนี้
ได้ได้หลายเติบอยู่มันฝนหลากหลาก็เลยพอได้อยู่
ฝนมาหลานะครับเนาะ
อืม
อ่า นี่นะครับเด้อบริเวณตรงหน้ากว้างๆเลี้ยงงัวนี่ครับต่อไปเป็นงัวแดงนะครับพี่น้องเด้ออันนี้งัวสาวบ่ครับ
อ่างัว งัวสาวท้องหกเดือน
โอ้งัวสาวอันนี้อันนี้ท้องหกเดือนแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ
ท้องแรก ท้องหกเดือน
อ่า
ทับบักซี่ไว้
อันนี้ผสมซีไว้เด้อครับพี่น้องเด้อท้องหกเดือน
อ่าหกเดือนรับประกันท้องรับประกันค่าทกค่าถอน
อันนี้รับประกันท้องรับประกันขาถกขาถอนซ้ำนะครับพี่น้องเด้อส้นสูงก็ได้
อ่าร้อยตัวนี้ร้อยร้อย
เท่าใด
สามสามสิบหก
ร้อยสามสิบหกบ่ครับอ่านี่นะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจตัวแดงๆมันอาจจะตื่นผมจักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อ
แมน ครับ ครับ
อ่าเห็นถือกล่องมากก็สิว่าเป็นอย่างบุอ่า ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับพี่พอ
ตัวนี้สี่หมื่นหก
ตัวนี้สี่หมื่นหกนะครับรับประกันทองสี่ไว้หกเดือนครับพี่น้องครับ
อ่าถ้าว่ามั่นใจเอาหมอมาตรวจได้เลย
อ่าถ้าบ่มั่นใจเอาหมอมาตรวจได้ว่าสั่นคุณพ่อเพิ่นว่าอาการรถรับส่งบ่ต้องห่วงนะครับเด้ออยู่นี่มีให้ครับผม
อ่า
อ่าหรือผู้ใดอยากจะขายงัวก็โทรมาหาคุณพ่อเพิ่นได้ครับเอาเบอร์โทรนี่ผมก็ค่อยๆเอ่อขึ้นไปนำหน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่านี่แหละครับพี่น้องเนาะ นี่ สังเกตการแลนนะครับเด้อบ่เก็บขาเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แลนยางไว้เลยแหละครับพี่น้องอ่านี่เนาะ
อ่า อ่า
ตัวนี้เครื่องดำกับมาไหล
แดงมันมีตำหนิเลย
อ่า ตัวนี้ก็เป็นงัวที่เครื่องดำติดบนเหมือนนะครับเด้อทั้งจิ้มดำนะครับพี่น้องครับ
ติดโบดเบิด อืม
อ่า
สีออกแล้วนะ
นั่นนะครับเนาะทองง่ายเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่า นี่นะครับเนาะฟังนี่ก็สิเป็นน้องโอ้น้องสาหลายอยู่ตัวนี้แม่น
ครับน้องปลาเลี้ยงปลาธรรมชาติ
โอ้ อันนี้ปล่อยปล่อยปลาอย่างแน่พ่อนี่
ปลาธรรมชาติเลยครับ
อืม
บ่ได้ปล่อยเลยปลามาธรรมชาติทุกอย่าง
โอ้เป็น เป็นปลามาธรรมชาติเองนะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่นะครับเด้อบริเวณของไอ้ตรงหน้าเพิ่นครับก็สิมีหนองปลาเนี่ยครับเป็นปลาธรรมชาติทั้งหมดล้วนๆเลยครับพี่น้องเนาะขนาดปลาเนี่ยก็เอาแต่ปลาธรรมชาติครับพี่น้อง พุ่น พุ่นนะครับเด้องัวอยู่ฝั่งทางพุ่นนะครับเด้อขามไปพุ่นเดี๋ยวสิพาพี่พ่อน้องอ่ายางขามไปเบิ่งฝั่งพุ่นนะครับพี่น้องบัดนี้อ่านี่พี่น้องครับกะสิพาพี่พ่อน้องยางลงมาไอ้ ตรงหน้านี่แหละครับพี่น้อง บัดนี้กะสิมีพุ่นนะครับเด้องัวหลายอยู่เด้อครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวแต่ว่าตัวนี้เป็นแม่ลูกแต่ว่าลูกมันไปใส่บุครับพี่น้อง
เออเดี๋ยวหาก่อนหาลุง
เดี๋ยวหาก็หาลูกมันก่อนครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวแดงก่อนก็ได้ครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อตัวแดงนี่ผสมไหมพ่อนี่
ตัวตัวแดงนี่ยังเพิ่งจะแยกลูกออกไป
โอ้ตัวแดงนี่เป็นงัวที่แยกลูกออกไปแล้วเด้อครับพี่น้องครับ
อ่างัวลูกหนึ่ง
งัวลูกแรกระบาดตอน
ใหญ่สูงตัวนี้
สูงใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้
อ่า ในตีตีตีทับแล้วขึ้นแล้วแต่ว่าในทับความสูงตีร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าเด้อครับเด้อตัวนี้เพิ่งแยกลูกไปแล้วแล้วก็ตัวแม่นี่มันก็ขึ้นแล้วครับพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ทับเด้อท้องว่างอยู่
ครับ ก็ อ่า
ตัวนี้โครงสร้างสูงใหญ่ดีเด้อครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยากจะได้โครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้ก็ไปหาพอดีๆใส่เอาครับผมลักษณะวัวแดงแบบนี้ตัวนี้มีตำหนิหยังบ่ครับพ่อ
หมอมีตำหนิหยังเลย
บ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับ
เราตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ห้องไว้สี่สิบแปดครับ
ตัวนี้ห้องไว้สี่สิบแปดเด้อพี่น้องเป็นไอเป็นแม่ที่แยกลูกออกไปแล้วนะครับเนาะ
อ่า
วัวรูปร่างสูงใหญ่นะครับตัวนี้นมกับซีเต้านะครับเด้อนี่แหละครับผมขาหน้ากับตรงดีครับพี่น้องอ่านี่แหละก็คืองัวไปเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่แหละครับพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดหยาหลายๆอ่าฟังหลายๆกับอาร์ตเอาครับพี่น้องหัวอาหารหมู่นั้น
หู หู
อยากจะได้ ตัวนี้หูยืนตัวนี้นิ่งดีเด้อครับพี่น้อง
อ่าหูยืนตรงบ่ดอดื้อบ่ยัง
อ่านี่นะครับเด้อนี่เราที่ย่างอ่าวนให้เบิ่งรอบๆนะครับพี่น้องครับ อ่า นี่แหละตัวนี้มันจะออกเป็นในเครื่องชมพูเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผมถ้าผู้ใดอยากจะได้แม่นี่แม่ใหญ่ๆนะครับเนาะ
แม่ใหญ่หู
อ่าตัวนี้แม่ใหญ่หูครับพี่น้อง
อ่า
อ่ายืนในเขาข้อดีตัวไหนครับพี่น้องนี่ตัวนี้
อ่ายกเธอเลยเลยครับ
เนาะยกดีตัวไหนครับพี่น้องเธอเลยเลยล่ะ
ครับหูหู
คุณเบิ่งความสูงเทียบกับคนครับพี่น้องครับ
ครับ ขนาดผมสูงร้อยหกสิบเนี่ยนี่
อ่านี่นะครับพี่น้องเจ้าของ
มันมันสูงร้อยหกสิบ
งัวกับบ่บ่ถึงเราสิก็เหลือหน่อยครับพี่น้องเนาะ
เออเหลือหน่อยอ่ะ
อ่าเบิ่งเทียบกับเจ้าของงัวนะครับเนาะ
อ่า
บัดนี้ไอ้ตัวตัวเท่านี่ลูกมันไปใส่พอ
ลูกมันเดี๋ยวหาลูกมันก่อน
เดี๋ยวหาลูกมันก่อนนะครับเนาะ
อ่า
ตัวตัวเท่านี่ที่ว่านี่ที่เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนแม่ลูกนี่
อ่าตัวเท่านี่แปดสิบแม่ลูกลูกมันเป็นลูกเอเค
ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ลูกตัวตัวสีแดงหรือสีใดครับ
แม่ สีแดงครับ
ลูกแดงลูก
ลูกสีแดงลูกแม่
ลูกตัวเมียสีแดงแต่ว่าลูกไปทางไหนบ่ครับพี่น้อง
อ่า
ก็คือปล่อยแบบธรรมชาติคือว่าล่ะก็คือปล่อยมันหากินเองนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
ตัวเท่าตัวนั้นคูอ่า
พูพู พุ่นเอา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 ไปไรมาเนี่ยพุ่นพุ่นยืนอยู่พุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพาเบิ่งแม่มันก่อนก็ได้ครับผม
อ่าเพิ่งแม่นก่อน
อ่าเบิ่งแม่มันก่อน
พุ่นพุ่นพุ่นตัวยืนอยู่พุ่นเอา
เออมันอยู่ไกลๆพูนครับพี่น้องครับว่างสองร้อยเมตรพุ่นละ มันไปหากินน้ำมูอยู่ครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวสิพาเบิ่งลักษณะของอ่า แม่เท่าตัวนี้นะครับเด้อแม่เท่าแล้วก็ลูกแดงลูกนี่เป็นของ เอส เค ห้าสองศูนย์มาสั่นละครับพี่น้องครับอ่าถ้าผู้ใดมักในแบบของงัวเท่านะครับพี่น้องเนาะอ่า นี่แหละครับผม อ่าตัวนี้ก็ส่วนสูงกับสี่ร้อยสี่สิบกว่าได้เด้อครับพี่น้องตัวนี้เด้อ
ร้อยสี่สิบสอง
อ่าร้อยสี่สิบสองนะครับพี่น้องครับ
อืม
นะ มักแบบนี้นะครับเด้อว่ามันกี่ไหลเด้อครับพี่น้องตัวนี้อ่ะ อ่า คู่นี้คู่นี้บ่ครับที่ว่าห้องไว้แปดสิบบ่ครับ
แมนครับ
อืม
งัวลูกแรก
งวลูกแรกนะครับอ่าลูกจักเดือนแล้วพ่อ
ลูกเอาก็ได้หาเดือน
ลูกหาเดือนแม่มันผสมไปครับ
แม่มันยั่งยั่งครับ
แม่ยังท่านได้ผสมนะครับพี่น้องเด้อ
อ่า
นี่แหละครับพี่น้องถ้าใครอยากอันนี้นมซีเต้านะครับเด้อ
นมสีเต่า
นมซีเต้าสวยๆนี่แหละครับพี่น้องครับ
กับเครื่องเพชรดำ
นี่แหละทายยืนเนี่ยอันนี้วุดมาครบเลยแหละครับพี่น้องครับ อ่านี่แหละ นี่นะครับเด้ออันนี้คืองัวเลี้ยงธรรมชาตินะครับพี่น้องเด้อนี่แหละ อ่า ไปพี่น้องเดี๋ยวจังมาเบิ่งลูกกันครับพี่น้องเนาะขันลูกมาเนาะอ่าไปดู
อ่า หูหมดตรงนี้เลยหูหยุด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 อืมหูดี
อ่า เออนี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งยางเออ ไปเรื่อยๆทางนี้ครับพี่น้อง
อ่าทางพี่ทางพี่ครับมาทางพี่ครับ
อ่านี่นะครับเนาะ มื้อนี้คลิปอ่ารูปแบบคลิปอาจจะแปลกหูแปลกตาไปจักหน่อยครับพี่น้องก็ลงแบบพื้นที่แบบ ยางล้ำกันหน้าเนี่ยเอาแบบสดๆมันเถอะครับพี่น้องเนาะ อ่า ซึ่งอ่าการทำคลิปของผมนี่
ธรรมชาติจริงๆ
ก็สิบ่มีสคริปต์นะครับพี่น้องเด้อพอยังข้างหน้าก็อ่าถ่ายไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ อ่า
พี่ได้เอา
อ่า เดี๋ยวเพิ่นไปไล่ลูกโตนนั่นมาอยู่ครับพี่น้องครับ อันนี้งัวงัวสาวป่ะครับ
อันนี้งัวสาวขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้วเดี๋ยวเราทำ
งัวสาวขึ้นแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าบ่ทันได้ผสมมันบ่ครับ
ไม่ได้ผสม
อ่าโอ้ตัวนี้คือยืดยาวดีแต่ว่า
อ่า
โอ้น้ำหนาตัวนี้ตัวนี้ไหมครับ สำหรับงัวสาวตัวนี้น้ำน้ำมาหลายเด้อครับพี่น้องเด้อ
อ่ามา พูดออกว่ามันหมดแล้วตัวนี้
แอนนี่นะครับเด้อพี่น้องถ้าใครอยากจะได้ตัวนี้ตัวนี้งามเด้อครับเด้อเครื่องดำแล้วก็ตัว
ขึ้นแล้วไปทับเอา
ตัวยาวเด้อครับอันนี้ขึ้นแล้วนะพ่อเนาะ
แมน
ขึ้นแล้วไปทับเอาครับผม
ครับสูงร้อยสามแปด
นี่แหละ สูงร้อยสามสิบแปดนะครับเด้อคุณพ่อบุญวาครับผมอ่านี่แหละกับตัวยาวสีแดงๆเข้มๆดีครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ นี่แหละครับพี่น้องเออก็เบื้องทายยางไปน้ำกันแล้วกันครับผม
ครับ
นี่นะครับเด้อ
ตัวนี้ไปทับได้เลย
ตัวนี้ไปผสมได้เลยนะครับเด้อพี่น้องครับนี่ถ้าใครอยากจะได้อ่า
ครับ
ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่พอนี่
อ่าตัวนี้สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ครับผม
ครับ
อ่า
อ่าหูมันมีตำนี้ไอ้ น้ำหมักจับของหูมันน้อยนึง
ของต้นน้อยเห็นป่ะครับนะ
ของตัวน้อย
อันนี้หูมันจะไก่ซอยนิดนึงนะครับเด้อของต้นน้อยเหรอแต่ว่าคงจะบ่มีปัญหาเกี่ยวกับการให้ลูกหรอกครับพี่น้องครับ
เพราะว่าน้ำหมักจับของมันเป็นง้อลูกคอกเขาเจ้า
อ่า อ่า อ่ามันเป็นไอ้กระธรรมชาติเนาะครับเนาะลวดหนามของครับพี่น้องครับนี่แหละตัวนี้ลักษณะจะเป็นออกหลังหลังตรงนะครับพี่น้องเด้ออ่านี่แหละครับผมส่วนหน้าเบิ้งครับผม อ่า ท่านใครอยากจะได้ตัวนี้ส่วนของเบอร์โทรศัพท์นะครับเด้อผมก็จะขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้องมีสองเบอร์ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สองกับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม หก ศูนย์ สอง แปด สอง ครับพี่น้องครับ อู้พี่น้องอ่างัวอยู่ตรงนั้นของพ่อนี่บ่บ่หน่อยนะครับเหลืออีกหลายเด้อครับพี่น้องครับอ่า นี่นะครับเด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวใดก็
อืมตัวนี้ไปทับได้เลย
อ่าตัวนี้เอาไปทับเลยนะครับเนาะ
อ่า
ถ้าผู้ใดผ่านมาก็แวะเข้ามาเบิ่งอยุคอกได้ครับพี่น้องมีตัวเลือกให้หลายตัวครับผม
ครับ
ตัวนี้สามสิบแปดตัวนะครับเนาะ
ครับสามหมื่นแปด
สามสิบแปดห้องไว้นะครับเด้อรถรับส่งมีให้ครับผม
ครับ
อ่าโอ้นี่บ่ตัวตัวลูกของอันตัวเท่าเมื่อกี้
อ่าเนี่ยเบิ้งลูกมันเอสเคตัวเมื่อกี้
อ่าอ่า เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ของไอ้ตัวเท่าเมื่อกี้นะครับผม มาแล้ว อันนี้เป็นลูกตัวแม่นะครับเด้อห้าเดือนต้นเนาะพ่อเนาะ
ห้าเดือน
อ่า เดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้ลูก เอส เค ครับพี่น้องครับ ลูกอายุห้าเดือนนี่ครับพี่น้องของตัวเท่าเมื่อกี้นี่แหละครับพี่น้องโอ้ ตัวนี้เนื้อหนังหนาเต็มเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ใครอยากจะได้แบบนี้เด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ นี่เด้อครับเด้อ จะออกลักษณะดำหมดแล้วครับพี่น้องครับนี่ นี่เด้อหัวโล้นๆสวยๆครับพี่น้องครับ
หัว หลุนโดยกำเนิด
อันนี้หัวหลุดตัวกำเนิดเขาว่าท่านได้เกิดครับพี่น้อง
อ่า อ่า
อันนี้หนังหนาดีหนังหนาใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้เด้อ
หัวหลุน อ่าปากสัน
อ่านี่นะครับหูกระสันๆครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นลูก เอส เค ที อ่างามอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง น้ำมาหลายเด้อครับลึงมูนี่ครับผมตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวส่วนไทยเครื่องบดเครื่องดำก็บ่ต้องพูดถึงครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้สวยๆนะครับเนาะนี่แหละเงาหางถ้าใครอยากได้คู่นี้เด้อครับพี่น้องเด้อคู่แม่ลูกห้องไว้แค่แปดสิบครับอ่า ให้ได้เท่าก็ต้องต่อรองกันเอาครับพี่น้องครับ
หู
อ่าหูเนาะพ่อเนาะ
อืม หูเป็นตาไน
บ่ดื้อครับพี่น้อง
บ่ดื้อบ่ดื้อบ่ดื้อหอมแก้มได้ยังได้อืม
อ่า เออ นี่นะครับเด้อ ลักษณะของวัวนี่นะครับเด้อกับแม่เท่าเมื่อกี้เปิดไว้ที่แปดสิบครับผมถ้าผู้ใดอยากจะได้อันนี้ขาแข้งขาดีเด้อครับพี่น้องเด้อเรียน
แข้งขาดี
เรียนดีตัวไหนครับพี่น้องครับว่างหันอ่านี่นะครับเด้อ นี่แหละใครอยากจะได้ส้นสูงจะอยู่ที่เท่าไหร่พ่อนี่ร้อย
อ่าอยู่อยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้า
ร้อย ร้อยยี่สิบห้านะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่า เดี๋ยวให้ยางวนเบิ่งรอบๆครับพี่น้องเมื่อนี้เสียวแบบกลางทุ่งนานี่แหละครับพี่น้องครับนี่ ช่วงที่ผมถ่ายคลิปนี่ก็เป็นช่วงสายๆนะครับพี่น้องเด้อของวันที่ยี่สิบแปดนะครับเนาะวันจันทร์นี่แหละครับผม อ่านี่นะครับบัดนี้มีตัวใดอีกพ่อ
พี่ครับไปอยู่ครับ
ทางนี้นะครับพี่น้องเด้อทางนี้ก็เป็นลักษณะงัวเท่าเด้อครับพี่น้องเด้อ
อ่าหัวเล่
อันนี้เป็นงัวชาโลเลียนบ่ครับนี่
อ่า อ่าพาเล่มา
โอ้นี่งัวพาเล่มาเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งว่า
อ่า อ่า
งัว
หัวพาเล่หัวสาวติดบทบัด
อันนี้เป็นบามันพาเล่บ่ครับนี่
ไงหนังนะ บามันพาเล่
อืมเดี๋ยวนะครับ
อืม
ว่าชัดปานใด
แม่เป็นเล่พ่อเป็นบามัน
อ่า นี่นะครับพี่น้องเด้อ นี่งัวบามันพาไอ้ พาเล่เด้อครับเด้อเอาพอบามันไปสมกับงัวแม่เล่นะครับจะออกมาในรูปแบบนี้นะครับเด้อเป็นลักษณะเทาโวดแบบนี้แหละครับ เป็นแม่สาวปะครับนี่
แม่สาวครับขึ้นแล้วเด้อครับพร้อมครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ โอ้ ตัวตัวนี้งามนะครับพี่น้องเด้อลักษณะสีเนื้อหนังนี่สีสีงามครับผมถ้าผู้ใดมักในส่วนส่วนของงัวเท่านะครับเนาะนะแบบนี้เครื่องดำนี่มาหลายเลยแหละครับพี่น้องครับ
ขึ้นหมู่วัน อ่า อ่า อ่า
อ่าวัวเท่าเอา
ติดโบดเบิดทั้งขาทั้งหูทั้งปาก
ครับผมแล้วก็ไทยกว้างนะครับตัวนี้เด้อถ้าใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ
อ่า
อ่าตัวนี้ห้องไว้ที่เท่าไหร่ครับพ่อครับ
ตัวนี้ของไว้สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นถ้วนนะครับสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยอ่า สูงร้อยสี่สิบเอ็ด
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวนี้ค่อนข้างจะลำตัวหนาแล้วก็ยาวนะครับพี่น้องเนาะเนื้อหนังเต็มย่างคักเลยล่ะอันนี้ขึ้นแล้วนะครับสังเกตนะครับพี่น้องเนาะ
นะ อ่างัวเขาก็ได้สิบแปดเดือน
อ่างัวสิบแปดเดือนเป็นงัวสาวอยู่ครับพี่น้อง
ครับ
ถ้าใครอยากจะได้เนาะ
ครับไปทับได้เลย
อ่า เอาไปทับได้ได้เลยนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่แหละในส่วนของเรื่องของน้ำก็ให้เบิ่งเอาด้วยครับเรื่องการเดินการย่างนะครับผม อ่า
หูเลี้ยงง่าย
ครับผมนี่คุณพ่อเพิ่นก็มีโทรศัพท์เข้ามาพอดีครับพี่น้องก็จะเป็นคนโทรมาสอบถามเรื่องงัวบ่ครับบ่แน่ใจอ่า
เดี๋ยวพอโทรกลับเด้อพอถ่าย YouTube อยู่เด้อ
อ่านี่นะครับพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องเด้อ อ่านี่นะครับเนาะส่วนหน้าครับพี่น้องเบื้องช่วงไหล่นะครับเนาะอ่าถ้ามักแบบนี้นะครับเด้ออ่า นี่นะครับเบอร์โทรก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนี่นะครับพี่น้องครับ
ครับขา
อ่าหรือเอาอยู่หัวคลิป
ขาดำทั้งสี่ขาหูบดบดหูพอดี
อ่า อันนี้ดำทุกส่วนเลยเด้อครับพี่น้องเนาะในส่วนของไอ้เครื่องบดพิกเมนต์นี่ครับพี่น้องเม็ดสีนี่เนาะ อ่าถือว่าเป็นงัวเท่าโบดที่สวยมากๆครับพี่น้องตัวนี้นะครับเนาะ
อืม
ถือว่าราคากลางๆนะครับพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่มีงบ
อ่าแม่เล่เพราะแม่เล่เพราะว่ามัน
อืม นั่นแหละครับผม อยู่นี่นี่ของไอ้ สังเกตว่ารอบที่แล้วผมมาก็เห็นงัวเล่เนาะครับเนาะ
ครับไปแล้วครับ
ไปแล้วมั้งครับอยู่นี่มีมีเอ่อหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายไส้มีทุกขนาดครับพี่น้องแล้วแต่รอบมานะครับพี่น้องครับอ่า
อ่าไปแล้ว
บัดนี้ส่วนใหญ่งัวของพ่อทั้งหมดนี่ไปเอาน้ำคอกชาวบ้านหมดเลยบ่ครับ
น้ำมันซื้อน้ำชาวบ้านเบิด
ชาวบ้านอันนี้งัวตลาดบ่มีนะครับพี่น้องเด้อ
ว่า ครับบ่ซื้อบ่ซื้องัวตลาดบ่ขายตลาดเป็นงัวชาวบ้าน
อ่า บ่ซื้อตลาดบ่ขายตลาดงัวชาวบ้านครับพี่น้องนะใครอยากจะได้ก็มาเอาอยู่คอกครับพี่น้อง อันนี้แม่ลูกบ่ขึ้นแม่แม่สาว
อันอันนี้แม่ลูกหนึ่งลูกเขาเอาไปแล้วซื้อไปแล้ว
ท้อง โอ้นี่แม่แยกลูกไปเลยเด้อครับเด้อ
อ่าแม่นี่อ่างติดโบสเบิด
อ่างก็ติดบดงัวอยู่นี่บดบดทุกตัวมีตัวหนึ่งที่บ่บดครับพี่น้องเนาะตัวแดงๆตัวคุณ
อ่า
พ่อบัดนี้ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าเด้อครับพี่น้อง
งวดได้ลูกละตัวหนึ่ง
งัวได้ลูกแล้วตัวหนึ่งบัดนี้ท่านผสมที่เนาะ
โตสองโตสองเนี่ยขึ้นแล้วนี่ ติทับว่าติทับมือนี่ละ
โอ้ขึ้นแล้วแต่ว่าคิดว่าสิผสมมื้อนี้แหละครับ
เออลังคนบนก็อยากไปทับเองก็เลยบ่ทันทับ
เออแม่นแม่นนี่แหละครับบางคนเพิ่นก็อยากหาพอดีๆไปใส่เอาเนาะ
แมน
แต่ว่าตัวนี้ห้องไว้สี่สิบห้าตัวเนาะพ่อเนาะ
แมนครับ
อันนี้ตัวใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องสี่สิบห้าส่วนสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวใหญ่เลยครับ สูงสูง ร้อยสี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสี่เด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพายางวนเบิ่ง
ครับ
รอบๆนะครับเนาะนะในส่วนลักษณะของลึงของน้ำนี่ก็พอดีเด้อครับตัวนี้ลึงกับบ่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 หลายปานใดครับพี่น้องก็ พอดีพอดีครับพี่น้องตัวนี้ส่วน
อืม
นี่นะครับเด้อส่วนหูส่วนหน้านี่หูก็เสมอปากพอดีครับตัวนี้ก็ได้
อ่าติดบท
นี่ บดเข้มเต็มนะครับพี่น้องเด้อทั้งหูทั้งขอขาหมดนี่ครับ ช่วงไหล่หน้านะครับเนาะพี่น้องอ่าเบิ่งเอาเด้อครับเด้ออ่า นี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งส่วนท้ายทางนี้ครับ นมสีเต้าเด้อครับพี่น้องตัวนี้เนาะ พ่อลูกที่แยกไปเป็นลูกไอ้
เป็นลูกตัวแม่
ตัวแม่งามบ่ครับ
อ่าทับบักไอเอสไอครับบักตีไว้เขาจะอะไรเป็นแม่พันธุ์เขาเงินเขาบ่หลายเขาขอตะลูกไปเลี้ยง
แต่ ลูกเอาไปเท่าไหร่ล่ะพ่อ
ลูกเอาไปสามหมื่นแปด
โอ้สามหมื่นแปดนะครับพี่น้องเนาะตัวนี้ไป
สามสี่สามเดือนครึ่ง
สามเดือนโอ้สามเดือนครึ่งสามหมื่นแปดครับพี่น้องนี่ถือว่าให้ลูกว่าธรรมดาคือกันครับพี่น้องตัวนี้นี่นะครับเนาะถ้าใครอยากจะได้นะครับเด้อติดต่อมาเลยอันนี้ของพ่อเพชรจากเพชรน้ำหนึ่งฟาร์มนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดรีบมาเบิ่งช่วงนี้เลยก็ที่บอกพิกัดนะครับเด้ออยู่อำเภอวาปีนะครับพี่น้องอยู่ไอ้ อ่าบ้านหนองแสงตำบลหนองแสงนี่แหละครับเส้นออกมาร้อยเอ็ดครับผมอ่าออกมากิโลกว่าๆก็เลยปั๊มพีทีมาจักหน่อยนะครับเนาะ
ครับ
ก็สิมีร้านไก่ย่างอยู่ข้างซ้ายนะครับพี่น้อง อ่า ต่อไปตัวนี้ครับพี่น้อง
อ่าตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้างัว
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะ
อ่าได้ลูกแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ได้ลูกแล้วตัวหนึ่ง
ครับตัวนี้ทับแล้ว
ครับ
อ่า
ตัวนี้ใส่พอได้ไหมครับบัดนี้
อันนี้ทับโตวะเนี่ย
อันนี้ผสมโตนะครับเด้ออันนี้ท้องที่สอง
ครับ ทับแล้วแต่บ่ทันพัน
อ่าทับแล้วแต่ว่าท่านพันรอบผสมโค้มโตนะครับเด้อแยกลูกไปแล้วครับพี่น้อง
อ่า ครับ อืม
เอาเริ่มส่วนท้ายเลยก็ได้กันพี่น้องครับอันนี้เข็มดำๆนะครับพี่น้องครับ
ครับ อืม
อ่าตัวนี้เครื่องบดขอขาดำนะครับพี่น้องเด้อ
สูงร้อยสี่สิบห้า
สูงร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะส่วนหน้านี่หูสั่นครับพี่น้องครับอ่าถ้าใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ
ขาติดบทวัด
ขาติดบดบ่มีตำหนิจักตัวเนาะอยู่นี่เนาะอ่าบัดนี้ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
บ่มีตำหนิครับ ตัวนี้สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่นะครับ
ได้ลูกแล้วตัวหนึ่ง
อ่าได้ลูกแล้วหนึ่งตัวตัวที่สองผสมไว้ก็คือเป็นทับโตครับผม
เออเออ เออลูกมันฟาร์มเขาซื้อไปขึ้นไปทับบักที่ไว้
โอ้ทางฟาร์มสื่อขึ้นมาครับ
แมน
ตัวนี้นะครับเนาะ
ทางพอเจ้าของพอเขาซื้อขึ้นไป
ครับผม นี่นะครับถ้าผู้ใดอยากจะได้งัวราคาแบบจับต้องได้ราคากลางๆครับสามหมื่นสี่หมื่นประมาณนี้ครับแม่ลูกอะสี่หมื่นลูกตัวแม่ก็ถือตัวละสามสี่หมื่นสั่นนะครับขันต่อได้นะครับพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าไอ้ตัวใหญ่ที่ครับพี่น้องงัวอยู่นี่เขามาเบิ่งเอาครับ
ตัวตัวนี้ใหญ่เงาอยู่นี่
อ่า ตัวนี้ใหญ่ยาวเกินครับพี่น้องครับนี่แหละ ช่องของ Boonchoo Channel ก็ที่มีหลากหลายราคาด้วยครับงัวเด้อตามลักษณะสายพันธุ์ตามตามลักษณะของพันธุกรรมนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ก็มักตัวใดมักแบบใดก็ให้พี่ให้น้องเลือกเอานะครับเนาะ นี่นะครับเด้อแมนเหมือนนะครับเด้อนั่นนี่อยู่นี่นะครับเนาะอู้นมื้อนี้เอากลางแจ้งแบบนี้เลยครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่า มีอีกบ่ครับบัดนี้
มีเหลืออยู่สองตัว
สองตัวแต่ทั้งไหนทั้งทั้ง
นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง
โอ้ตัวนี้นะครับเนาะ
ครับ
โอ้ตัวดำนี่ทั้งไทยตัวนี้
อันนี้งัวสาวทับแล้วคือกัน ทับเขาก็ได้สิบกว่ามือ
มันหลายตัวผมยางวนไปวนมาหนึ่งมาหมดแล้วพี่น้อง
อ่า
อ่าตัวนี้เป็นงัวสาวนะครับเนาะ
อ่างัวสาวทับแล้ว
ทับแล้วสิบกว่ามือบ่ท่านได้พันรอบนะครับเด้อ
อ่าทับโตครับทับโต
อ่า ตัวนี้จอกลักษณะสีแดงนวลๆนะครับพี่น้องเนาะ
อ่าเรื่อง
แดงบอกมีข้าวเปลือก
น้ำไตดีเรื่องดี
อ่านี่นะครับเด้อ แดงออกลักษณะของสีเม็ดข้าวเปลือกนะครับตัวนี้เนาะ
อืม
น้ำไตน้ำลางเรื่องดีนะครับพี่น้องครับ
อืม
นี่ อันนี้ตัวยาวเพื่อกันนะครับพี่น้องตัวนี้
อืม
ตัวนี้พ่อห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ตัวยาวนะครับ อันนี้เป็นงัวสาวเพิ่งผสมครั้งแรกนะครับพี่น้องครับอ่า อันนี้ผสมผสมตัวหรือผสมหลอดพ่อ
ผสมโต
ผสมโตนะครับพี่น้องครับอ่า
ครับ
นี่ครับเด้อถ้าใครอยากจะได้แม่นี่แต่ว่าในส่วนของแม่นี่มันก็สีบดๆไหนครับพี่น้องเนาะมันจะออกเป็นเครื่องชมพูนะครับผม
แต่ว่ามันมันยาวมันสูง
เออแต่ว่าได้ลักษณะของความยาวแล้วก็ใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้นะครับถ้าไผมักแบบนี้นะครับนี่บ่ถึงสี่หมื่นครับสามหมื่นเจ็ดครับพี่น้องครับ อ่าอยากจะได้นะครับเนาะตัวนี้เด้อ เบอร์โทรศัพท์ก็จะให้ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สอง อ่า ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม หก ศูนย์ สอง แปด สอง อันนี้เป็นเบอร์ของคุณพ่อเพชรนะครับพี่น้องจากเพชรน้ำหนึ่งฟาร์มครับผม
ครับวันนี้มาเบิ่งมามันสีบักตาลสุกวะเนี่ย
อันนี้สีบักตาลสุกครับพี่น้องถามผู้ใดมักแบบนี้เนาะ
หนังหนาใหญ่เลย
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่หนังหนาก็มูมั้งครับตัวนี้
ครับหนังหนาปึกเลย
หนังดีก็ อ่า หนังหนาหนังหนาใหญ่ยุ่ยๆแล้วก็ย่นๆนี่นะครับพี่น้องเนาะ
ครับ สูงร้อยสี่สิบหก
ร้อยสี่สิบหกเกือบเกือบร้อยห้าสิบครับพี่น้องตัวนี้สูงใหญ่เด้อครับเด้อ
ครับ
อ่าตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ห้องไว้สี่สิบห้า
สี่สิบห้าเด้อครับตัวนี้ตัวใหญ่อันนี้งัวได้ลูกมาไปครับ
อ่า ได้ลูกแล้วตัวหนึ่ง
ได้ลูกแล้ว
นี่ขึ้นขึ้นแล้วเนี่ยถือว่าที่ทับมังเศร้าเนี่ยขึ้นแล้วนั่นนั่นน้ำบอกน้ำบอกแล้ว
โอ้พี่น้องในน้ำน้ำมันออกเลยนะครับเด้อ น้ำออกเลยนะครับยุจิม
ครับ
ตัวนี้งามครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดมักแบบตาลดำๆนี่นะครับพี่น้องเด้อ
อ่า
นี่ถ้าใครมักแบบนี้นะครับหูกับเสมอปากพอดี
อ่าสีบักตาลสุกขาออกแดงแดง
สีตาลสุกดำๆนี่แหละครับพี่น้องเนาะนะแต่ที่มีแดงในส่วนของแดง
หูมันหูมันหูครับ
อ่าในส่วนของแดงแดงแซมๆนะครับเด้อ
อ่า
อ่าบ่ได้ดำปืดปานใดครับพี่น้องเนาะในกล้องจะเห็นบ่วุ้นน่ะ
อ่า อ่าถ่ายถ่ายสีดำโอ้ยถ่ายสีแดง
มันจะออกใน อ่า ครับผม นี่นะครับส่วนหน้าไล่กว้างก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ถ้าใครอยากจะได้แบบนี้นี่ ซึ่งอ่าแผ่นหลังนี่ก็ค่อนข้างหนานะครับตัวนี้เด้อแล้วก็ในส่วนของขาขาหลังส่วนท้ายจะออกเป็นสีแดงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าสีแดงๆนะครับได้พี่น้องว่าเป็นดำเหมือนที่ครับพี่น้องเนาะต่อส่วนหน้าส่วนไหล่ส่วนนอกนี่ก็ ดำครับพี่น้องดำแก้มแดงนั่นแหละนี่แหละนี่ส่วนท้ายจะเป็นอ่าแดงๆไม่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องเนาะ
ครับ
อ่า นี่นะครับเด้อ นั่นนะครับพี่น้องอ่าลักษณะงัวมันขึ้นแล้วเด้อครับตัวนี้เด้อ
ครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ่า อยากจะได้พอได้ไปใส่เอาก็ได้ครับพี่น้องแล้วก็โครงสร้างตัวนี้เนื้อหนังนี่หลายที่ครับพี่น้องนี่ นี่นะครับเนาะนี่พวกสันพวกอย่างนี้เนื้อมาหลายจ้ะครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้น้ำก็หลายครับพี่น้องอ่าดึงมูนี่ครับพี่น้อง อ่าวันนี้ตัวนี้เท่าไหร่ก็ครับ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าครับพี่น้องเนาะย้ำนะครับเนาะ
อ่าเอาไปทับเอา
เอาไปผสมเอาเด้อครับเด้ออยาก
อ่าได้ลูกแล้วตัวหนึ่ง
อ่าให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่านี่แหละครับเราจะให้เบิ้งชัดๆใกล้ๆครับพี่น้องครับ ซึ่งงัวอยู่นี่บ่ให้จักตัวเด้อครับพี่น้องเด้อ
อืม
นี่ นะครับเนาะ ถ้าใครสนใจตัวไหนนะครับพี่น้อง
ขังงัวหายจับเขาเคียงหมดแล้ว
<laughs> งัวให้นี่อยู่ในเขียงเหมือนเราเพิ่นพ่อเพิ่นว่า
อ่า
นะครับเนาะ อ่าหมดแค่นี้บ่พ่อ
อ่าเบิดตอนนี้นะครับ
หมดแค่นี้เด้อครับเด้อ
ครับ
อันนี้บริเวณเลี้ยงงัวนี่คือหน้าหน้าพ่อบ่นี่
แมน อันนี้ว่าแมนแมนทางพี่
โอ้แม่นแต่ทางพี่นะครับเนาะแต่ว่าก็มาเลี้ยงได้ครับพี่น้องกันที่เป็นอ่าหน้าพี่น้องกันนี่แหละครับผม
อ่ามาลำ อ่า มาไกลเคียงพี่น้องกัน
พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละครับพี่น้องเนาะชอบตัวไหนมักตัวใดเด้อครับเด้อ
ครับ
อ่าก็เบิ่งแบบเพิ่นๆไปชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาหลังเก็บเกี่ยวครับพี่น้อง อ่านะครับ
อันนี้ยังธรรมชาติจริงๆ
อ่าของแท้ธรรมชาติจริงๆบ่แม่น อ่า บ่แม่นงัวแออัดไว้ในฟาร์มเอาจากตลาดมามาขายเด้อครับพี่น้องเด้อนี่เป็นงัวจากชาวบ้านแล้วก็มาเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบชาวบ้านบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับมีคนอยากได้ก็แบ่งขายครับผมอ่า นี่นะครับชอบตัวไหนมักตัวใดเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้ที่อ่ากลางทุ่งนากับงัวฝูงนี่ของเพชรน้ำหนึ่งฟาร์มนะครับพี่น้องครับอ่าเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องว่าผมสิพาพี่พี่น้องไปเบิ่งคอกใดฟาร์มใดนะครับเนาะหรือคลิปหน้าของเพชรน้ำหนึ่งฟาร์มนี่สิมาแบบใดนะครับเนาะตั้งติดตามไว้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่แม่นี่ก็แล้วกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ